พระเวทโพธิสัตว์ หรือพระสกันธะโพธิสัตว์ ภาษาจีนเรียกท่านว่าเหวยถัวผูซ่า หรือเหวยถัวเทียน หรืออุ่ยท้อผ่อสัก ญี่ปุ่นเรียกว่าอิดะเทน บางแห่งเรียกชื่อเต็มท่านว่าฮูฝ่าเหวยถัวจุนเทียนผูซ่า แปลว่าพระเทวธรรมบาลสกันธะโพธิสัตว์ พระสกันธะโพธิสัตว์เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ พระธรรมบาลที่ปรากฏในคัมภีร์สุวรรณประภาสสูตร และมีที่มาจากหลากหลายความเชื่อทั้งศาสนาฮินดู และเกิดขึ้นในศาสนาพุทธเอง เราจะมาลองดูเรื่องราวของเทพผู้คุ้มครองพุทธศาสนาผู้นี้กันครับ พระสกันธะโพธิสัตว์ตามความเชื่อถือว่าท่านเป็นผู้ปกป้องพระธรรม ปกป้องอารามสงฆ์ และเป็นผู้รักษาคุ้มครองวินัยสงฆ์ เวลาที่เราไปเที่ยววัดจีนโดยเฉพาะในไทย จึงมักจะเห็นพระสกันธะโพธิสัตว์ตั้งอยู่หน้าวัด โดยมักจะหันหลังให้ประตูวัด แต่หันหน้าไปทางอุโบสถของวัด เหมือนกับคอยเฝ้ามองพระสงฆ์ อารามของวัดและคนที่มาในวัด ประวัติของท่านมีหลากหลายที่มานะครับ บางตำนานกล่าวว่าท่านเคยเกิดเป็นขุนพลถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ชาติ เกิดเป็นอัครเสนาบดีถึง ห้าสิบสี่ ชาติ ได้ทำบุญทำกุศลไว้ในพระพุทธศาสนามากมาย เช่นสร้างคัมภีร์พระไตรปิฎกไว้พันชุด ถวายผ้าจีวรพันชุด และปวารณาเป็นผู้ปกป้องพระธรรมและพระพุทธศาสนา บางแห่งเล่าว่าท่านคือพระสกันธกุมารหรือขันธกุมาร หรือกรรติเกยะ บุตรของศิวะมหาเทพ เนื่องจากพระมเหสวระหรือพระศิวะมหาเทพมาเป็นหนึ่งในพระธรรมบาล ยี่สิบสี่ องค์ พระกรรติเกยะจึงมาเป็นพระธรรมบาลด้วย ซึ่งโดยทั่วไปเรามักจะเรียกท่านว่าพระเวทโพธิสัตว์ ซึ่งมีบางท่านสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชื่อที่เลือนมาจากชื่อเต็ม คือคำว่าสกันทะ หรือตัวจีนว่าไส้เจี้ยนถัว ซึ่งต่อมาเลือนไปเป็นเหวยถัวหรือเวทะ จึงมีทั้งคนที่เรียกท่านว่าพระสกันธะโพธิสัตว์ และพระเวทโพธิสัตว์ มีบางข้อมูลเล่าอีกอย่างว่าท่านเป็นบุตรของกษัตริย์ที่ปวารณาปกป้องคำสอนของพระพุทธเจ้า และได้รับพุทธบัญชาให้รับหน้าที่ปกป้องพระพุทธศาสนา ภายหลังจากพุทธปรินิพพานแล้ว พระสกันธะโพธิสัตว์ก็มาคุ้มครองพระสารีริกธาตุและพระเจดีย์ไม่ให้พญามารมาทำลาย และช่วยให้คณะสงฆ์ไม่แตกสามัคคีกัน ส่วนในบางแห่งอธิบายว่าในกรุณาปุณฑริกสูตร กล่าวถึงพระสกันธะโพธิสัตว์ ว่าเกิดเป็นพระโอรสองค์ที่ หนึ่งพัน ของพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์หนึ่ง เมื่อได้ทราบว่าพี่ชายทั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พระองค์ได้ตั้งปณิธานเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ต่อหน้าพระพุทธเจ้ารัตนคันธ์ เจ้าชายองค์ที่ หนึ่งพัน จึงขอตั้งปณิธานต่อหน้าพระพุทธเจ้า ว่าตนเองจะขอปกป้องพระพุทธศาสนาของพี่ชายทั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พระองค์ หลังจากนั้นจะขอตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ หนึ่งพัน ต่อจากพี่ชายทั้งหมด ในพระสูตรชื่อโชยฮุกเกงหรือพระสูตรพระพุทธเจ้าพันองค์ ได้กล่าวถึงพระนามของพระสกันธโพธิสัตว์เมื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าว่าจะทรงมีพระนามว่าพระลุจิพุทธเจ้าหรือหลิวจีฝู ในกรุณาปุณฑริกสูตรยังกล่าวอีกว่าพระสกันธะโพธิสัตว์ได้ตั้งปณิธานเพื่อบำเพ็ญคุณธรรมสิบประการต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าว่า หนึ่ง ซิวผูซ่าเต้าเยี่ยน ขอตั้งปณิธานบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ให้ครบถ้วน จะบำเพ็ญบารมีรักษาศีลบริจาคทานมีความเพียรมีขันติเป็นผู้มีปิยวาจาสร้างสมบุญกุศลและปัญญาและปฏิบัติธรรมทุกอย่างให้ครบถ้วนสมบูรณ์ สอง หู่ฉือเจิ้งฝ่าเยี่ยน ขอตั้งปณิธานคุ้มครองพระพุทธศาสนา ขอให้เป็นผู้ได้ถวายบูชาภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าเป็นคนแรก เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วขอให้ได้รักษาคุ้มครองพระเจดีย์อารามและสร้างพระสถูปรักษาพระธาตุช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่มีจิตใจชั่วร้ายให้ได้มีจิตเป็นกุศล สาม ม่อฝ่าหรันเติงเยี่ยน ขอตั้งปณิธานรักษาพระธรรม เมื่อใดพระธรรมของพระพุทธเจ้าจะเสื่อมสูญ ก็จะขอเป็นผู้รักษาไม่ให้พระธรรมเสื่อมสูญ สี่ เจียนั่นตู้จ้งเยี่ยน ปณิธานเพื่อช่วยสรรพสัตว์ในช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือในกัปที่มีภัยและศึกสงครามก็จะขอช่วยให้สรรพสัตว์ได้รอดพ้นจากความทุกข์ ห้า เหวยโฮ่เฉิงฝอเยี่ยน ปณิธานเพื่อสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายเมื่อพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งพันได้ดับขันธปรินิพพานไปแล้วจึงจะขอสำเร็จพระโพธิญาณ หก อูเปียเชียนฝอเยี่ยน ปณิธานจะดูแลและช่วยเหลือสรรพสัตว์เท่ากับจำนวนสรรพสัตว์ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ทรงช่วยมาแล้ว เจ็ด เถียวฝูอีจงเยี่ยน ปณิธานช่วยเหลือสรรพสัตว์ที่เหลือ หากมีสรรพสัตว์หรือพระสาวกที่เกิดภายหลังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัยละเมิดศีลสิกขาบทต่างๆก็จะขอช่วยเหลือสรรพสัตว์เหล่านั้นให้พ้นจากบาปอกุศลหรือแนะนำให้พ้นจากการกระทำความชั่วเหล่านั้น แปด ฮวาฝอเจี้ยวฮวาเยี่ยน ปณิธานโปรดสรรพสัตว์แม้หลังปรินิพพาน เมื่อได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าและปรินิพพานไปแล้ว ในเวลาที่พระสัทธรรมสูญสิ้น ขอให้พระบรมสารีริกธาตุจงแปรเปลี่ยนเป็นพุทธสรีระ และยังคงคอยสั่งสอนสรรพสัตว์อยู่เสมอ ไม่ต่างจากสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ จนถึงสมัยที่ไม่มีพระสัทธรรม พระพุทธกายก็ยังคงคอยสั่งสอนสรรพสัตว์ เก้า หมอหนีเป่าจูเยี่ยน ปณิธานบริจาครัตนมณี หากว่าในโลกธาตุปราศจากแก้วมณีรัตนะอันมีค่า และยังมีผู้อดอยากยากจน ก็จะขอบันดาลให้เกิดแก้วมณีอันมีค่า โปรยเป็นฝนรัตนะ แจกจ่ายไปยังโลกธาตุทั้งหลาย สิบ จั่วต้าอุยหวางเยี่ยน หากว่ายังมีสรรพสัตว์ที่มีความทุกข์ต่างๆนานาอยู่ มีความทุกข์จากความเจ็บป่วยทั้งกายและใจ ตกอยู่ในมิจฉาทิฏฐิ ก็จะขอเป็นผู้ช่วยเหลือสรรพสัตว์เหล่านั้นให้พ้นจากความทุกข์ทั้งกายและใจ ได้หันมามีสัมมาทิฏฐิ ด้วยปณิธานทั้งสิบประการนี้ท่านได้บำเพ็ญความดีงามในฐานะพระโพธิสัตว์มาตลอด ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระรัตนปัทมไวทูรยสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสกันธะโพธิสัตว์ได้รับสมัญญานามเรียกว่าพระสมันตเนตรโพธิสัตว์ หรือผู่เหยียนผูซ่า ในสมัยของพระศากยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสกันธะโพธิสัตว์ได้รับสมัญญานามว่าเจินถงเซินผูซ่า หรือพระยุวกุมารกายประเสริฐโพธิสัตว์ ในญี่ปุ่นเรียกพระเวทโพธิสัตว์ว่าไซเกนดะ ชิเกนดะ ซึ่งมาจากคำว่าสกันทะ และคำว่าเคนดะ ซึ่งมาจากคำว่าขันธะ บางทีเรียกท่านว่าอิดะโชกุน หรือขุนพลอิดะ มีการกล่าวถึงว่าท่านอิดะเทนหรือพระเวทโพธิสัตว์ในเวอร์ชันญี่ปุ่น เป็นเทพแห่งการวิ่ง หรือเทพเจ้าที่วิ่งเร็วที่สุด ท่านเป็นหนึ่งในแปดขุนพลเทพของท้าววิรุฬหก หรือวิรุฬหกะ เนื่องจากมีตำนานว่าท่านใช้ฝีเท้าที่รวดเร็ว วิ่งไล่จับมารที่มาขโมยพระบรมสารีริกธาตุ ก็เลยได้รับสมญาว่าเป็นเทพที่รวดเร็วที่สุด และบางแห่งก็ถือว่าท่านเป็นเทพประจำห้องครัว หรือโพธิสัตว์ผู้คุ้มครองห้องครัว จึงมักจะประดิษฐานรูปพระอิดะเทนในครัวของวัดเซนด้วยครับ ปกติรูปลักษณ์ของพระเวทโพธิสัตว์ศิลปะมักจะสร้างเป็นรูปเทพขุนพลถือกระบองวัชระ และมักจะมีรูปลักษณ์สองแบบเมื่อสร้างเป็นศิลปะภายในวัดจีน คือถ้าหากเป็นวัดจีนที่มีที่พักรับรองสำหรับพระภิกษุที่จะมาขอพัก ก็จะมีรูปพระเวทโพธิสัตว์ทำท่าพนมมือและประคองกระบองวัชระไว้ในมือ แต่ถ้าหากทำเป็นรูปพระเวทโพธิสัตว์มือถือกระบองวัชระปักลงพื้น แสดงว่าวัดนั้นเป็นวัดเล็กๆ ไม่มีที่ให้พักสำหรับพระภิกษุอาคันตุกะ พระสกันธะโพธิสัตว์ถือว่าเป็นผู้คุ้มครองพระพุทธศาสนา บางครั้งท่านจึงมักจะปรากฏตัวให้พระภิกษุบางรูปได้เห็น มีตำนานว่าครั้งหนึ่งท่านได้ปรากฏตัวต่อหน้าพระวินัยธรเต้าเซียน พระสงฆ์ผู้เชี่ยวชาญด้านพระวินัย และเป็นผู้แปลคัมภีร์วินัยสงฆ์ในสมัยราชวงศ์ถัง โดยพระสกันธะโพธิสัตว์ได้มาถวายคำแนะนำว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ การแปลคัมภีร์วินัยของพระคุณเจ้านั้นมีข้อผิดพลาดบางตอน ข้ามาเพื่อชี้แนะในส่วนที่ท่านได้แปลผิดพลาดไป พระวินัยธรเต้าเซียนเมื่อได้รับทราบก็รีบจัดการแก้ไข และเนื่องจากว่าท่านเคยร่วมงานการแปลคัมภีร์กับพระถังซัมจั๋ง ท่านจึงสอบถามพระสกันธะโพธิสัตว์ว่า ขอถามท่านโพธิสัตว์ ตอนนี้พระอาจารย์ถังซัมจั๋งได้ละสังขารไปแล้ว ท่านไปเกิดที่แดนทิพย์แห่งใด พระสกันธะโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า พระคุณเจ้าเฉินเสียนจ้างผู้เจริญนั้น บัดนี้ได้อุบัติบนดุสิตพุทธเกษตรของพระเมตไตรโพธิสัตว์ ได้เฝ้าสดับฟังพระธรรมเทศนา ไม่ต้องกลับมาทนทุกข์ในโลกมนุษย์อีกต่อไป ตอนนี้ถ้าหากว่าใครไปที่วัดจีนเช่นวัดเล่งเนยี่หรือว่าวัดจีนอื่นๆในไทยเนี่ยก็มักจะได้พบเห็นพระสกันธะโพธิสัตว์กันได้ไม่ยากนะครับ ปกติวัดต่างๆก็มักจะสร้างพระเมตไตรโพธิสัตว์ในรูปร่างอ้วนไว้ข้างหน้าวัด แล้วก็ตั้งพระสกันธะโพธิสัตว์ไว้ด้านหลังของพระเมตไตรหันหลังชนกัน ซึ่งสาเหตุที่มีการสร้างลักษณะนี้เนี่ยมีที่มาจากตำนานว่า ในสมัยอดีตโบราณนะครับมีวัดสองวัดที่มีคนเข้าต่างกัน วัดหนึ่งคนเข้าเยอะเพราะตั้งรูปพระเมตไตรโพธิสัตว์ไว้หน้าวัด ยิ้มต้อนรับคน แต่ว่าในวัดเนี่ยไม่ค่อยสงบ ส่วนวัดหนึ่งตั้งพระสกันธะโพธิสัตว์ คนเข้าวัดก็น้อย เพราะว่าท่านดูดุ แต่ว่าในวัดเนี่ยสงบ เพราะว่าคนเนี่ยกลัวพระสกันธะโพธิสัตว์ท่านจะดุเอา เลยมีการรวมสองวัดเข้าด้วยกัน ให้พระเมตไตรอยู่หน้าวัดคอยต้อนรับคน แล้วก็ให้พระสกันธะโพธิสัตว์อยู่ด้านหลัง คนก็ชอบเข้าวัดเพราะว่ามีพระเมตไตรยิ้มต้อนรับ แต่พอเข้ามาแล้วมองเห็นพระสกันธะโพธิสัตว์ทำหน้าดุอยู่ ก็เกรงใจไม่กล้าทำอะไรไม่เหมาะสมในวัด ส่วนบางแห่งอาจจะตั้งพระสกันธะโพธิสัตว์ไว้ข้างๆ กับพระสังฆรามปาละโพธิสัตว์ หรือเทพกวนอูด้วยนะครับ เนื่องจากมีตำนานในยุคหลังถือว่ากวนอูเนี่ยเป็นพระสังฆรามปาละโพธิสัตว์ หรือธรรมบาลผู้ดูแลอาราม เหมือนเหมือนกันกับพระสกันธะโพธิสัตว์ด้วย ซึ่งผมจะเอาเรื่องที่ว่าทำไมกวนอูถึงกลายเป็นเทพสังฆารามโพธิสัตว์มาเล่าให้ฟังอีกครั้งในโอกาสหน้านะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเข้าวัดจีนแล้วก็สำรวมไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เห็นว่าเป็นวัดจีนพระจีนแล้วนึกว่าท่านจะไม่เคร่งครัด เพราะเป็นวัดในพุทธศาสนาเหมือนกัน เดี๋ยวพระเวทโพธิสัตว์ พระสกันธะโพธิสัตว์ท่านจะเอากระบองเคาะหัวเอา สำหรับวันเกิดของพระสกันธะโพธิสัตว์ตามปฏิทินจีนเนี่ยถือว่าอยู่ในวันที่สามเดือนหกตามปฏิทินจีน และการสวดสรรเสริญท่านก็มีบทสวดว่า นัมมอซันโจกันอิงหูฝ่าเหวยถั่วจุนเทียนผูซ่า ข้าขอนอบน้อมแด่พระเทวธรรมบาลสกันธโพธิสัตว์ ผู้ปกแผ่คุ้มครองสรรพสัตว์ทั้งสามทวีป ที่ว่าสามทวีปเนี่ยก็คือดูแลชมพูทวีป ปุรพวิเทหทวีป แล้วก็อมรโคยานทวีป ส่วนอุตรกุรุทวีปเนี่ยท่านไม่ได้ไปดูแลนะครับ เพราะว่าที่นั่นเขาอยู่สบายกันหมด แล้วก็ที่นั่นเขาไม่ได้นับถือพุทธศาสนา นี่ก็เป็นเรื่องราวของพระสกันธะโพธิสัตว์นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ สุดท้ายนี้กระผมโชคุงขอลาไปก่อน ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของศาสนาที่ทุกคนนับถือ และความสุขจงมีแก่ทุกท่านโดยทั่วกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ